สวัสดีครับและยินดีต้อนรับนะฮะวันนี้อยู่ที่บ้านผมเองครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยวันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ เราก็อยากจะลองเปรียบเทียบครับเกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์ไซค์ในพิกัด สามร้อย ซีซี เรียกว่าเป็น premium scooter แล้วกันฮะคือต้องบอกก่อนนะฮะอย่างแรกนะครับที่เราตัดสินใจเลือกสองรุ่นนี้เพราะหนึ่งคือผมซื้อเองนะครับทั้งสองรุ่นทั้งสองคัน ซึ่งคันนี้ก็ได้มาจากทางด้านของ เวสป้าลาดพร้าวนะครับแล้วก็คันนี้ได้จากมหัศจรรย์ลาดพร้าวนะครับก็เป็นการเปรียบเทียบครับผมใช้คำว่าอะไรดีเปรียบเทียบจากพิกัดของ premium scooter big scooter ละกันในพิกัดสามร้อยซีซีอย่างคันนี้ก็คือ Vespa สามร้อย SuperTech HPE นะครับนี่คือตัวที่ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่สุดในพิกัดสามร้อยของเขาละนะครับแต่ว่า ซี ซี ละเอียดก็อยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสาม ซีซี ส่วนทางด้านขวาฮะนี่คือ Honda Forza สามห้าศูนย์ นะครับหรือว่าสามสามศูนย์นะถ้า ซี ซี ละเอียดเขาก็อยู่ประมาณนั้นหลักๆที่เราเปรียบเทียบฮะอย่างแรกเลยมันเกิดคำถามเกิดขึ้นในยุคสมัยแบบนี้ฮะว่าในจำนวนเงิน นะผมเน้นย้ำนะฮะนี่คือส่วนบุคคลความเห็นส่วนตัวเท่านั้นในจำนวนเงิน คันนี้คือ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ทั้งสองคันได้ และไม่ได้อะไรอะไรที่แตกต่างอะไรที่คุ้มทุนอะไรที่คุ้มต่อการซื้อเพื่อใช้ใช้เพื่ออะไรและรวมไปถึงแน่นอนฮะจ่ายน้อยได้มากจ่ายมากได้น้อยอันนี้เป็นเรื่องที่คุยกันในวันนี้นะครับหลักๆฮะอย่างแรกเลยผมต้องบอกก่อนว่าสิ่งสำคัญที่เห็นได้ชัดคือจากมุมที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย จ่ายน้อยแต่ได้ใหญ่ นี่คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทกับ Honda Forza สามห้าศูนย์ นะครับนี่คือคันที่เรียกว่า ใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดคันนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นี่คือเรื่องไซส์นี่คืออย่างแรก แต่สิ่งที่อยากจะบอกคือมันคือเรื่องของสไตล์ฮะเพราะอย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นของผมทั้งสองคันนั่นแหละ คันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของความคลาสสิกไม่เน้นพุ่งพรวดพลาดมากนักแต่ถือว่าต้นดีมากคันนี้ก็ถือว่าเป็นคันใหญ่นั่งสบายขี่ไกลไม่เหนื่อยและที่สำคัญต้นนุ่มนวลแต่กลางกับปลายแทบจมไมล์อันนี้สำคัญนะครับใช้คำว่าแทบจมไมล์นะยังไม่จมนะครับซึ่งหน้าปัดในส่วนของ Honda Forza เนี่ยบอกไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ผมวิ่งอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนิดๆนะฮะโดยประมาณต้องใช้เวลาปั้นพอสมควรส่วนคันนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าในเต็มกลืนแล้วนะครับถัดมาครับสิ่งที่เราจะมองเห็นแล้วก็รู้สึกได้กับการใช้ Big Scooter ในมุมของผมนะเสรีจันทร์นั่นคือเรื่องของพื้นที่เก็บสัมภาระนะฮะ อันนี้ก็สามารถที่จะกดตรงนี้แล้วก็เปิด นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูนะฮะว่าความแตกต่างของขนาด ของ U-Box ข้างใต้เป็นอย่างไรส่วนคันนี้นะครับตัว สามร้อย HPE นะครับมีรีโมทให้กดนะต้องบอกก่อน คือเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ยังมีกุญแจเป็นดอกอยู่ส่วน Forza นั่นเป็นรีโมทละนะฮะอันนี้ก็ยังมีกุญแจอยู่ แล้วก็มีรีโมทให้เปิด เบาะ ซึ่ง U-Box ใต้ผมมองหรือหยิบขึ้นมาก็คืออย่างแรกความสะดวกต่อการใช้ก่อน Forza เนี่ย เท่านี้ นี่คือสุดแล้ว คือถ้ามันอยู่ตรงนี้ก็อาจจะต้องอยู่ท่านี้ ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กแต่ถ้าอันนี้ ท่านี้นะครับในส่วนของตัวสามร้อย Supertech เปิดมา บ้า นะครับเราหยิบอันนี้ขึ้นมาครับเห็นไหมฮะนี่คือ U-Box ซึ่งผมไม่อยากจะพูดเลยว่านี่เล็กกว่า Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบของคันเล็กของผมอีกนะฮะ ซึ่งเราสามารถนำ U-Box ของ Vespa สามร้อย ใส่ลงไปใน Forza แล้วดูขนาดของความต่างฮะ ทั้งกว้างด้านกว้างซ้ายขวานะครับรวมไปถึงด้านยาว และลึกนะครับหมวกเต็มใบหมวกครึ่งใบอันนี้ใส่ได้ นะฮะนี่คือ อย่างแรกที่เราจะรู้สึกก่อนเพราะว่าผมเองเป็นคนที่เวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็ มีสัมภาระไม่ว่าจะเป็น iPad ก็ดี หูฟัง กระดาษ short note ต่างๆที่ต้องทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านข่าวแล้วก็รวมไปถึงอะไหล่บางส่วนที่ต้องคอยพกไปด้วยเวลาจะไปทำนู่นทำนี่ซึ่งทุกวันนี้มีหน้าที่หลักๆก็คือแต่งรถทำรถของตัวเองนั่นแหละ อันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองเปิดมาฮะเมื่อเปิดมาใต้ U-Box สิ่งที่เกิดขึ้นและเรามองเห็นคือ เติมน้ำมันเชื้อเพลิง นี่ครับเติมน้ำมันเชื้อเพลิงตรงนี้ตรงนี้คือ แปดจุดห้า ลิตรนะฮะ แปดจุดห้า ลิตรของ Vespa สามร้อย SuperTech HPE ซึ่งในตระกูลสามร้อยมันอยู่ประมาณ แปดจุดห้า ลิตรเนี่ยแหละ ส่วน Honda Forza สามห้าศูนย์ เปิดมาปั๊บเติมน้ำมัน ไม่มีให้เติม เพราะ ที่เติมน้ำมันจะทำให้คุณนั้นไม่ทุลักทุเลผมชอบคำนี้มาก ถ้าหากว่าคุณทำงาน มีของต้องขนหรืออะไรก็ตามแต่นั่งกันมาพ่อแม่ลูก หรือพ่อลูกแม่ อันนี้สำคัญนะอันนี้เดี๋ยวให้คุยในประเด็นต่อไปนะคุณกดเปิดเติมน้ำมันตรงนี้ ได้ตั้งแต่ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า เบนซินธรรมดา ปึ๊บ ไปต่อได้โดยที่ไม่ต้องลงจากรถ ไม่ต้องเปิดเบาะ ถ้าคุณต้องขนต้องมัดอะไรมา ถ้าเป็นคันนี้เปิดเบาะไหมเปิดเบาะ ยกลง กดปุ่มปุ๊บเปิดเบาะเติมน้ำมัน นะครับอันนี้คืออีกหนึ่งอย่างที่แตกต่างกันนะครับคือต้องบอกว่าในแง่ของการเติมคันนี้ได้ตั้งแต่ อี ยี่สิบ เลยนะ แต่คันนี้ จะเริ่มจาก อี สิบ เท่านั้น เก้าหนึ่ง เก้าห้า ว่ากันไป เบนซินธรรมดาก็กินดีอยู่ดี นะครับถัดมาอีกนะครับคือเรื่องของ สไตล์แล้วกันนะครับโดยภาพรวมทั้งคู่ต่างก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า premium scooter ฮะ พรีเมียมคือค่อนข้างพรีเมียม luxury อะไรเงี้ย นะครับทั้งสองคัน แต่ผมมองว่าคันนี้เป็น premium touring scooter premium scooter นะหลายคนอาจจะเรียกว่าแบบนั้นแต่ผมขออนุญาตเรียก Forza สามห้าศูนย์ ว่านี่คือ Premium Touring Scooter ส่วนด้านนี้ Premium Scooter เท่านั้นสั้นๆไม่มีคำว่า Touring ไม่มีอะไรทั้งนั้นถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นอย่างแรกครับที่ต้องบอกก่อนเพื่อจำแนกให้ชัดเจนนั่นคือเรื่องของ character ในการขับขี่นะครับ คือในส่วนของคันนี้เองเนี่ยก็คือ Vespa สามร้อย Supertech นะฮะอันนี้ต้องบอกนะว่า หนึ่ง character ของเขา wheelbase สั้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนนะครับก็คือจากดุมหน้าถึงดุมหลังเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนเนี่ยผมเพิ่งวัดด้วยตลับเมตรที่แขวนอยู่ตรงนี้สีส้มแป๊ดต้องมองเห็นนะแล้วก็วัดจริงๆเดี๋ยวจะวัดด้วยเดี๋ยวแทรกภาพให้ด้วย คันนี้ wheelbase หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนถ้าถามว่าใกล้เคียงกับมอเตอร์ไซค์ automatic size เล็กไหมใกล้เคียงมากนะครับอันเนี้ยก็จะให้ในเรื่องของความคล่องตัวพอมันมันสั้นเนี่ยมันก็จะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ได้ง่ายใช้งานในเมืองค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวเชียวไม่ต่างจากมอเตอร์ไซค์คันเล็ก ต้องบอกงี้นะครับแต่อัตราเร่งในช่วงต้นดุดันเหลือเกินอันนี้ก็ต้องเพิ่มเติมนะฮะถัดมาฮะทำไมคันนี้ด้านข้างก็คือ Honda Forza สามห้าศูนย์ ตรงนี้ผมถึงจำแนกเขาว่าเป็น Premium Touring Scooter หนึ่ง character ของตัวรถมีความเสถียรสูง นะครับคำว่าเสถียรคือในย่านความเร็วที่ผมบิดไปแพทย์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 เนี่ยร้อยสาม ร้อยสี่หรืออะไรก็ตามแต่นิ่งมาก และ เสถียรมาก ถึงแม้ว่ายางที่ผมได้มาเนี่ยติดรถมาจะเป็นยาง ไอ อาร์ ซี ก็ตาม ไม่ได้บอกว่า ไอ อาร์ ซี ไม่ดีนะครับแต่ที่ดีกว่านี้มีนะฮะ ด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นยาง ไอ อาร์ ซี รหัส เอส เอส ห้าหกศูนย์ เอฟ เอส เอส ห้าหกศูนย์ เอฟ นะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยยางเดิมนะฮะก็คือ Maxxis นะครับซึ่งตอนนี้ในรถคันนี้ถ้าหากว่าเห็นลายยางคือไม่ใช่แล้วนะครับตัวนี้คือ Maxxis ฮะเป็น Maxxis ที่มีขนาดก็คือหน้าหนึ่งสองศูนย์หลังหนึ่งสามศูนย์นะครับ แล้วก็ เป็นรุ่น ที่ ถ้าถามผมเองแล้วเนี่ยก็ <coughs> หลายคนที่ใช้ก็เปลี่ยนออกนะครับ อาจจะหนีไป Pirelli หนีไป อย่างเงี้ยเป็นไมตัส เอ็ม ซี สามสี่ ซึ่ง ลักษณะเนื้อหรือลักษณะอะไรก็ตามแต่ handling ไม่เหมือนกันเลย นะครับนี่เป็นยางเบื้องต้นที่ผมสัมผัสได้ว่าถามว่าทำไมเฮ้ยได้มาทำไมต้องเปลี่ยนยางวะซื้อรถเกือบ สองแสนสี่หมื่น ถูกไหม วันนั้นเข้าโค้งบริเวณตลาดหัวมุมเกษตรนวมินทร์มั้งแล้วก็ตามรถน้ำแข็ง ใช่ไหมน้ำมันไม่ได้เยอะอ่ะก็รู้สึกว่ามันแพร่แล้วอ่ะนะครับก็เลยก็เลยจัดการเปลี่ยนออกซึ่งถ้าหากว่าใครที่อยู่ในกลุ่มซื้อขายของเวสป้าเองก็จะถอดขายกันชุดหนึ่งเนี่ย เพิ่งถอดเลยส่วนใหญ่จะใช้คำว่าไม่เกินห้าร้อยโลเนี่ย ขายกันอยู่ประมาณแปดร้อยถึงพันหนึ่ง ยังค้างอยู่เลย นะครับซึ่งผมเองก็ คันนี้น่าจะกี่ร้อยโลวะ คันนี้ทดลองขี่ไปสี่ร้อยเจ็ดสิบหกกิโล นะครับผมเปลี่ยนตั้งแต่ช่วง แปดสิบโลแรกก็เปลี่ยนแล้ว นะครับอันนี้คือหนึ่งอย่างที่คุณต้องเปลี่ยนนะครับคือเรื่องของยางผมว่ายางที่ได้มา คือถ้า สองแสนสี่หมื่น แล้วว่าให้ดีๆกว่านี้ก็ได้อะ ให้แบบ อาจจะเป็นอะไรมิชลินเหรอ Pirelli Conti Mitas เงี้ยก็ได้เพราะแพงแล้วนะไม่ใช่ไม่ได้ซื้อมาถูกๆนะครับ แสนเจ็ดกับสองแสนสี่ต่างกันเท่าไหร่ เจ็ดหมื่น อันนี้คือสองสามเก้าตีก็สองแสนสี่ต่างกันเจ็ดหมื่น ส่วนต่างเจ็ดหมื่นตรงเนี้ย มันต้องดีกว่าดิ นะครับอ้าวกลับมาที่เรื่องถัดไป คือเรื่องที่ผมบอกว่าในเรื่องของความเสถียรกับไม่เสถียร wheelbase ผมบอกไปแล้วคันนี้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าคันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าเซน จากดุมหน้าถึงดุมหลังดุมหน้าถึงดุมหลังนะถัดมาทำไมคันนี้ถึงนิยามโดยผมว่านี่คือ premium touring scooter เพราะ หนึ่งตำแหน่งนั่ง นะครับตำแหน่งนั่งนั่งสบายมาก ลองดู position ในการนั่ง ง่ายมาก เนี่ยนั่งให้ก้นชนนะพอก้นชนเนี่ยปุ๊บมันจะพอดีแล้วก็บิดยังไงก็ไม่ไหลไม่ดันไม่อะไรเห็นไหมครับมันมี curve ของมันอยู่มีสันเบาะของมันอยู่ นะครับถัดมาก็คือ เรื่องของชิวหน้าที่มันปรับได้ซึ่งตัวนี้เป็นสิบเอ็ดเซนละมันก็จะยกขึ้นมาแบบนี้ ด้วยความที่ผมรู้สึกว่ามัน touring คือเพราะว่าเวลาที่คุณต้องขี่เดินทางต่างจังหวัดผมเชื่อว่าหลายคนที่ขี่ต่างจังหวัดอะเราเหนื่อยหนึ่งคือถ้ารถของเราไม่เอื้ออำนวยต่อการขี่ระยะยาวแม่งเหนื่อยกับอย่างที่สองคือการปะทะกับลม การปะทะลมตลอดทางสมมุติยกตัวอย่างขี่ไปโคราชสักสองร้อยโลสามร้อยโลเนี่ย คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าทำไมเนี่ย นอกจากมือต้องจับแฮนด์แล้วตัวก็ยังต้องสู้กับลมด้วยอันนี้สำคัญมากซึ่ง ทั้งสองคันต่างกัน ต่อให้อยู่ใน category ที่เรียกว่า Premium Scooter ก็ตามแต่ แต่คันนี้เป็น Premium Touring Scooter แต่คันนี้เป็น Premium Scooter เฉยๆ คุณต้องซื้อ shield คุณต้องซื้อ shield เติมนะ ไม่ว่าจะเป็น shield เดิม ซึ่งมันจะสูงประมาณนี้ หรือเป็น shield ฟาโก้สองชั้น ซึ่งก็จะยกสูงขึ้นมาหน่อย ความต้านลมหรืออะไรก็ตามแต่ Aerodynamic ก็จะแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่ถ้าเราจะเลือก way นี้ก็ต้องเติม shield shield ฟาโก้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน ถึงหมื่นได้มือหนึ่งอะเนาะก็ลองดูนะครับ ส่วนคันนี้มีมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกออกจากโรงงานมามีให้ปรับเลย นี่ปรับ ปรับซะ ไปไหนไปกันนะครับ หลังจากนั่ง Honda Forza ไปแล้วกับในส่วนของ Premium Touring Scooter นะฮะ คันนี้มาที่คันนี้บ้างนี่คือ Premium Scooter จาก Vespa สามร้อย SUPERTECH HPE High Performance Engine เนี่ยมันคือตัวย่อนะ ลองสังเกตท่านั่งฮะ อย่างแรกที่ผมชื่นชมคือแน่นอนพอมันเป็น สามร้อย แล้วตำแหน่งวางเท้ามันกว้างขึ้น คือถ้านั่ง split หรือว่าตัวเล็กของเขาเนี่ย หรือว่าจะเป็นตัว S ตัว แอล เอ็กซ์ ตัวอะไรก็ตามแต่ เท้าผมเนี่ยเวลาว่านั่งถ้าหนีบอย่างเงี้ยไม่เลยหรอก แต่ใครจะนั่งหนีบไข่ตลอดเวลาว่าขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องนั่งสบายๆเท้ามันจะออกเลยนิดหน่อย ส่วนพอเป็น สามร้อย แล้วก็พอดีนะ ซึ่งมันก็เป็น character เดียวกับ สามร้อย ตัวอื่นนั่นแหละ ถัดมาครับคือเรื่องของตำแหน่งต้านลมอย่างที่ผมบอกไป เนี่ยสูงสุดของ handlebar เนี่ยก็คือตำแหน่งหน้ากากหน้าเนี่ยมันอยู่ตรงลิ้นปี่พอดีเลย นั่นเท่ากับเวลาที่ผมขี่ปุ๊ดลม นี่คือสิ่งที่เราต้องสู้ นอกจากเราต้องเจอ torque เราต้องเจอลมด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเติม shield อะไรเงี้ย มันก็อาจจะเสริมเติมแต่งได้บ้าง แต่ผมต้องบอกก่อนนะ ข้อดีของคันนี้คือต้นที่ดีมากๆ ถ้ามาถึงกระโดดขึ้นคร่อมขี่บิดบิดทะเลอะทะล่าไปเนี่ยอาจจะไม่คุ้นได้ อัตราเร่งดีมากในช่วงต้นนะฮะ แต่ว่าเวลาบิดแล้วเนี่ยหลายครั้งที่ผมขี่คันนี้นะ หลายครั้งที่ผมขี่คันนี้ ผมจะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ เหมือนมีคนซ้อนอ่ะ เหมือนมีคนซ้อนทิปอยู่ตลอดเวลา เนี่ยเราก็จะนั่งอยู่ท่านี้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ซึ่ง มันก็ต้อง control ให้มันกลับมาอยู่ตรงนี้ เพื่อให้มันดูแบบ balance ให้มันดูดีนะ ไม่ได้ขี่มอไซค์นึกออกไหมขี่แล้วไปจ่อมอยู่เงี้ย เนี่ยบางทีผมจะนั่งอยู่อยู่ feel ประมาณเนี้ย ซึ่งมันตลก ถ้าเหมือนเด็กยืมมอไซค์พ่อมาขี่แล้วก็แบบแขนขาไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อีกหนึ่งอย่างที่นั่งตรงนี้ได้เนี่ย แล้วก็รู้สึกได้ก็คือเรื่องของหน้าปัดแล้วกันนะครับ หน้าปัดของ Vespa สามร้อย SUPERTECH HPE กับหน้าปัดของ Honda Forza สามร้อยห้า สิบ ความละเมียดละไมอันนี้ต่างกันผมยอมรับนะว่าด้านนี้เวสป้าชนะเลิศกับจอ ที เอฟ ที สิ่งที่ Vespa Supertech สามร้อย HPE นะฮะรู้สึกว่าโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันดีกว่าก็คือหน้าจอ สี่จุดสาม ตรงเนี้ย แล้วก็มีจอยสติ๊กเล็กๆตรงเนี้ยในการขยับแล้วก็ต่อบลูทูธได้อะไรได้อันนี้คือสิ่งที่ถ้ามองในมุมของ Forza สามห้าสิบ ที่ไม่ใช่ Road Sync Edition อันนี้ชนะ หน้าจอละเอียดครับมีสีสันดูแล้วไม่เบื่อ สามารถเปลี่ยน skin ได้ใช้จอยสติ๊กเลือกเอาตอนนี้เรามีเช็คไฟกี่โวลต์น้ำมันวิ่งได้กี่โลความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่ นะครับแล้วก็วิ่งกี่โลแล้วนู่นนี่นั่นนะครับมีไฟ check engine มีนู่นมีนี่บอกส่วนของ Honda Forza สามห้าสิบ แน่นอนครับก็เป็นมาตรวัดเรืองแสงนี่แหละ ใช่ผมเรียกกันง่ายๆแต่ว่าก็ดูพรีเมียมกว่าตัวสามร้อยปกตินะก็มีกรอบเงินมีอะไรขึ้นมา รายละเอียดดีขึ้น ฟังก์ชันหลายอย่างมีนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือในส่วนของ ตัวสิ่งที่ต้องบอกนะ Info A B เนี่ยจะบอกต่างกัน A คือบรรทัดบนเนี่ยก็จะบอก เวลา trip A trip B average consumption หรือว่าอัตราการบริโภคโดยเฉลี่ย นะครับแล้วก็ ด้านล่างเป็น Info B ก็จะบอกว่า ตอนนี้จากน้ำมันที่มีอยู่วิ่งได้อีกกี่โลนะครับก็คือสิบเอ็ดลิตรกว่ากับแปดลิตรกว่าทั้งคู่บอกหมดนะฮะ แล้วก็ ทั้งหมดตอนนี้วิ่งไปกี่โลแล้วคันนี้สามร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลก็วิ่งน้อยกว่าคันนู้นหน่อยนึงแหละคุณซื้อมาพร้อมๆกันนี่แหละก็ต้องสลับกันใช้เพื่อจะได้รู้ feel ถัดมาครับก็คือเรื่องของกระจกมองข้างที่หลายคนมองว่ากระจกมองข้างของ Forza มัน ไม่งามงดเอาซะเลย หลายคนไม่ชอบไง มนเป็นไงมั่งมนดูแล้วรู้สึกว่าไงเทอะทะไหม
มันมันคือดีไซน์ที่เข้ากับรถนะ
อ่าอ่า
ต้องต้องพูด
ห้ามอวยห้ามอวยอ่า
ไม่ได้อวย
อ่า
เพราะว่าหนึ่งคือรูปลักษณ์มันอะด้วยความว่ารูปลักษณ์กับการดีไซน์มันต้องมาคู่กันอยู่แล้ว
อืมอืม
ฉะนั้นอย่างเดียวคือเขาก็คงต้องมองว่าการใช้งานอะถ้ามันเล็กไป
อืม
มันก็อาจจะวิสัยทัศน์ในการมองซ้ายขวาไม่ดี
อืม อ่าอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวหลังจากทดลองขี่ แน่นอนถ้าหากว่าคุณดูเนี่ยทั้งสองคันคันนี้กระจกมองหลังกระจกมองข้างเนี่ยนะก็เรียกว่าแบบนี้แล้วกันมันอยู่ที่ handlebar ส่วนคันนี้ กระจกมองหลังหรือกระจกมองข้าง อยู่ที่ fairing หน้ารถข้างๆไฟหน้าเลยสิ่งที่ให้ความรู้สึกต่างกันเลยกับการใช้งานคืออย่างแรกอันเนี้ยมันนิ่งเสมอ ทุกครั้งที่มองมันนิ่งเสมอเลย มาอยู่ในระยะที่ ไม่ต้องละสายตาสมมุติเรานั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเรานั่งอยู่อย่างเงี้ย เราเยื้องเรามาแค่นี้เอง ถูกไหม และมันเห็นกว้างด้วย แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Vespa สามร้อย SuperTech HPE อยู่ที่ Handlebar ถามว่า Handlebar เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็น Forza เนี่ยเราจะมองแค่นี้ แต่อันเนี้ยเราต้องมองลงมานี่ แต่ก็ไม่ได้ผิดปกติวิสัยของคนขี่มอเตอร์ไซค์แต่ต้องบอกว่าสะดวกสบาย ต่างกัน มันอาจจะรูปทรงเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนสัญลักษณ์กูริโกะที่โอซาก้าที่มันวิ่งมาแล้วมันทำมืออย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับกำไฟสีส้มอยู่ แต่มันสะดวกสบาย ในการขี่ความเร็ว ติดตัวสักร้อยนิดๆพอต้องโอเคหลบรถหลบอะไร กระจกอันเนี้ย ของ Forza ด้านนู้นเนี่ย มันนิ่ง ตอนแรกก็อยากเปลี่ยนนะ แต่พอได้ลองใช้ไม่เปลี่ยนดีกว่าผมก็เชื่อว่าหลายคนที่ไม่ได้เปลี่ยนก็รู้สึกว่าเออที่มันดีว่ะ คือถ้ามันเจอรถติด อืม ก็อาจจะหลบขึ้นมานิดหน่อย อืมอาจจะหลบขึ้นมานิดหน่อยซึ่งก็ไม่ได้หลบอะไรได้มากมายหรอก แต่ก็ใช้งานได้ นะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆถัดมาอีก เจ้ากัน เอ บี เอส หน้าหลัง นะครับ เป็นระบบเบรกที่ก็ณวันนี้ในมอเตอร์ไซค์ใหญ่ๆก็ควรจะต้องมี นะครับ ถัดมาอีก ก็คือเรื่องของ Honda Selectable Torque Control หรือว่า Traction นั่นแหละ ทั้งคู่ก็มี ส่วนถ้าเป็น Vespa ก็จะมีปุ่มที่เรียกว่า เอ เอส อาร์ หรือว่า Anti Slip Regulation นั่นเองนะฮะ ก็ทั้งคู่มีเหมือนกัน บิดบนพื้นที่ลื่นๆ เจอฝนตกเจอแผ่นเหล็กปุ๊ป้าในกรุงเทพ ต้องเปิดคันเร่ง เมื่อความเร็วไม่สัมพันธ์ตัดการทำงาน เพื่อให้เราไม่สลิป Anti Slip Regulation Honda Selectable Torque Control อันนี้เป็นเรื่องที่ให้มานะครับ ทั้งคู่เจ้า ถัดมาคือเรื่องของขนาดล้อนะครับ Forza มา สิบสี่ Vespa สามร้อย SuperTech HPE สิบสอง ราคาค่ายางดูดีกัน นะครับ คันนี้เดี๋ยวเร็วๆนี้ต้องเปลี่ยนด้วยเหมือนกัน ถามว่า ไอ อาร์ ซี ดีไหมดี แต่ดีกว่านี้มีไหมมี เพราะฉะนั้นเปลี่ยน นะครับ เดี๋ยวต้องไปหา กูรูของเราด้วยนะครับ ว่าเขาจะว่างพาเราไปทำไหม นะครับ แล้วก็ จริงๆเนี่ยผมว่า character รถสองคันถ้าให้ต้องเลือก คือถ้าคุณไม่มีโอกาสที่จะมีได้ทั้งสองคัน เฮ้ยอยากขี่ในเมืองแต่อยากให้ตืดมือไว้ออกแยกเนี่ย ต้นๆเนี่ยเราจี๊ดจ๊าดเหมือนชิงไฟอ่ะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้ ชิวหน้าไม่มี ใช่ไหม U-box ก็ไม่ต้องใหญ่มาก เป็นคนไม่เน้นขนสัมภาระใดๆ เน้น look ที่ต้องการปนปนความคลาสสิกอยู่บ้าง นะครับ ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่ามองในมุมของความอรรถประโยชน์ แน่นอนฮะ touring ด้วยคือออกต่างจังหวัด ความเร็วของการขี่มอเตอร์ไซค์ออกต่างจังหวัดไม่มีใครต่ำกว่าร้อยยี่อยู่แล้ว ถ้าร้อยยี่คันนี้หมดกับผมที่ร้อยสามสิบห้าคันนี้หมดกับผมที่ร้อยห้าสิบนิดๆผมอยากบอกว่า มันคือ multi purpose motorcycle scooter ได้ หรือที่ผมเรียกว่า Premium Touring Scooter กับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท อยู่ที่คุณครับจะเลือกอะไรคือถ้าคุณมองว่าอยากจะให้มันครอบคลุมลูกเมียนั่งสบายนะครับคือเราเนี่ยนั่งสบายรู้อยู่แล้วแต่ลูกและเมีย เด็กกิ๊ก ต้องนั่งสบายไหม พื้นที่นั่งหลังเป็นอย่างไร คันในส่วนของเวสป้าอยู่ยี่สิบสี่เซน ถ้านับจากตำแหน่งที่วางตูดได้นะไม่ได้ลงขอบนะเว้ยยี่สิบสี่เซน ส่วน ในส่วนของฟอร์ซ่าอยู่ สามสิบสองเซน ยี่สิบสี่เซนตรงนี้ กับสามสิบสองเซนตรงนี้ต่างกันแปดเซนแปดเซนต่างกันเท่าไหร่ต่างกันเท่านี้เท่านี้กับมอเตอร์ไซค์มีความหมายเพราะทุกหนึ่งเซนติเมตรหรือมิลลิเมตร นั่นคือจุดที่ทำให้เราค้นพบความสบายที่แตกต่างและมากขึ้นนะฮะอันนี้สำคัญมาก คนซ้อนถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้แต่นั่งไกลๆก็อาจจะเหนื่อยหน่อย คนซ้อนนั่งได้ไหมนั่งได้นั่งไกลๆเหนื่อยน้อยเพราะนอกจากยี่สิบสี่กับสามสิบสองต่างกันแปดเซนแล้วมุมกว้าง ด้านกว้างคือยี่สิบเจ็ดเซน ด้านกว้างด้านนี้คือสามสิบสองเซนแทบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่แล้วสำหรับเบาะซ้อนของ Forza ถ้าคุณออกทริปสามวันสองคืนไม่มีลูกผมเชื่อว่า U-Box ข้างใต้พอแน่นอนนะครับ ลองดูนี่คือเรื่องของ Family ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมไม่ได้ นั่นคือเรื่องของช่องเก็บของด้านหน้า เงียบโอเค ช่องเก็บของด้านหน้าของ Honda Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับในนี้จะมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี อยู่ด้วยแล้วก็มีแบ่ง partition ด้านในขวาเล็กซ้ายใหญ่ด้วยซึ่ง ช่องธรรมดานี่ก็ใส่น้ำดื่มผมใช้คำว่าอะไรดีน้ำ น้ำดื่มได้หนึ่งขวดนะครับ ส่วน ผมเองเนี่ยมักจะใช้ใส่โทรศัพท์ไว้ในนั้นส่วนใหญ่เพราะว่าผมต่อกับบลูทูธด้วยแล้วก็ ไม่ค่อยได้เก็บไว้กับกระเป๋าใหญ่ใต้เบาะส่วนถ้าเป็น ตัวเวสป้าเนี่ยมันก็จะ มีอยู่แค่นี้ แต่ตรงเนี้ยก็จะมี เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็จะมี ยู เอส บี ไว้ชาร์จหนึ่งอัน แต่เป็น ยู เอส บี ธรรมดาก็ต่อสายชาร์จเอาแต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นคืออะไร มันร้อน ช่องตรงนี้มันร้อน พอหม้อน้ำมันอยู่ข้างหน้า เวลาที่เราขี่มาบางครั้งเรารู้สึกเหมือนมีลมร้อนอุ่นๆโชยๆขาเนี่ยมันมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนู้นเก็บไปเถอะยังไงมันก็ไม่ร้อน เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนี้หม้อน้ำนี่คือพื้นที่เก็บของโดยแท้ทรูนะครับอันนี้สำคัญมาก ส่วนเรื่องของภาพรวม คุณจะชอบหรือไม่ชอบอย่างไรผมก็ถือว่าผมก็ได้เปรียบเทียบแล้วก็เล่าให้ฟังในส่วนของมอเตอร์ไซค์ของผมทั้งสองคันแล้ว แล้วก็แปะสลิปในการซื้อขายไว้ให้ด้วยแล้วว่าเราก็ซื้อเอง นะครับเพราะฉะนั้น จงเลือกถ้าคุณเป็นคน compact อยู่ในเมืองเป็นส่วนใหญ่ ชอบต้นดีๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไรจากโรงงานหนึ่งร้อยสามสิบห้าเป็นความเร็วที่คุณพอใจแล้ว แล้วคุณรับได้กับราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ก็ไปไม่ได้ว่ากันไม่ผิดเพราะผมก็มา แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณต้องมีคันเดียวเพราะเมียให้แค่คันเดียว wheelbase หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าเซนมีความเสถียรสูงในการวิ่งความเร็ว หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า นิ่งๆ ออกต่างจังหวัด touring เมียนั่งสบายกิ๊กนั่งสบายเจอฝนถ้ายกชิลเต็มๆแอบนิดนึงแทบจะไม่เปียกหรือเปียกน้อยมาก U-box ขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็ของแต่งราคาถูกกว่า ของเล่นมีเยอะนะครับอยากให้ต้นดีเดี๋ยวสอนกันในคลิปหน้าว่าทำอย่างไร ก็ตรงนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดของการเลือกแล้วก็ใช้เงินในยุคแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายคนนะวันนี้ขายรถแล้ว ผมเองก็เหมือนกันก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองหน่อนี่แหละนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเลือกอย่างไรให้คุ้มและตรงกับโจทย์ที่คุณต้องการและเป็นคำตอบที่คุณคิดว่าวันนี้กระโดดลงมาจากบ้านแล้วขี่คันนี้โคตร happy ผมก็ช่วย ซื้อแล้วก็เอามาบอกแล้วว่าว่ามันเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะหลักๆคือ คันนี้ Premium scooter และคันนี้ Premium Touring Scooter วันนี้ลาเจอกันใหม่กับช่วงของกูซื้อมารีวิวโว้